มาครับเรามาเล่นเกม เอฟ อาร์ ดี จี กันเลยครับ กำลังที่ต้องคะแนนฮะ ถ้าไม่ตรงก็เราก็ไม่ผ่านนะ มาแล้วแล้วแล้วผมจะเล่นกับหมอนให้ดูฮะ นี่ เราเป็นฝ่ายนำตามบ้างครับผม นะครับได้ไหม นะ เรามาเล่นเก็บดาวกันสักรอบครับ เราจะออกมาเก็บของดูครับผม รอบสองครับผม นะ นะ รอบสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างครับ ผมได้เป็นวันนี้ ผมไม่ได้ให้ทุกคนดูนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ